ที่ทำก็คือแค่ตักใส่
ตักใส่ทั้งสองถ้วย
ใช่ค่ะ
แล้วใส่สียังไงคะ
ถ้าหนูอยากได้เป็นแบบหลายๆชั้นอย่างนี้ก็
ถ้าหลาย ๆ ชั้นก็คือค่อย ๆ ใส่
ใช่ค่ะ อันนี้
อู้แม่คะตรงนี้เขามีให้ทำหลายอย่างเลย นี่มีให้ทำเยอะแบบนี้เลย ก่อนนะว่าหนูอยากทำอันไหน มีทำบาทบอมด้วย มีทำอันนี้เป็น ไม่เทียนหอม เทียนหอมมันของจริงเลยอ่ะ อ้าวอันนี้เทียนหอม เป็นดอกไม้
อันนี้เหมือนขนมเลยอะค่ะ เป็นเทียนหอมป่ะเนี่ย
แต่ว่าอันนี้เหมือนจริงๆนะ
เหมือนขนมจริงๆอะ แต่กินไม่ได้นะคะ
ใช่
นี่ตรงนี้มีทำสร้อยด้วยค่ะ ร้อยสร้อยด้วยค่ะ ไปดูสิคะ มีเพนด้วยอ่ะ
ขายของแมส
อ๋อ ใส่ท้องแมสใช่ไหมคะ เราก็เคยทำแล้วใช่ไหม มีหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่
เลือกอะไรดีนะ
ทำบ้านก่อนดีกว่า
ทำ bath bomb เหรอคะ อ่ะไปถามรายละเอียดพี่เขาดูก่อน นี่ราคาก็จะเป็นตามนี้นะคะ bath bomb จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ อ๋อมีก้อนเล็กก้อนใหญ่ค่ะ ได้ทั้งหมด 5ลูกใช่ไหม
อันนี้เป็นสี glitter ก็คือหนูเลือกสีตรงนี้ก่อนอย่างถ้าสีนี้สีส้มก็เลยเป็น
อ๋อเลือกสีก่อน
glitter สีส้มก็
ว้าวเลือกสีแล้วก็เลือก glitter
เพราะว่าถ้าอย่าง เลือกสีไม่เหมือนกันมันก็จะผสมสีเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นตามให้
หรออ๋อ มันจะผสมสีไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าอยากได้สีตามสีนี้ก็คือแนะนำให้
ก็เอา glitter สีเดียวกันเลย อ๋อโอเค
แล้วก็ต่อไปก็เลือก อันนี้จะเป็นกลิ่นนะคะหนูเลือกกลิ่นเลยนะคะว่า
อันนี้จะเป็นกลิ่น เลือกหนึ่งกลิ่นใช่ไหมคะ ค่ะ เลือกหนึ่งกลิ่น โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ได้มาแล้วสีสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ย สีส้ม
ทำก็คือแค่ตักใส่
ตักใส่ทั้งสองถ้วย
ใช่ค่ะ
แล้วใส่สียังไงคะ
ถ้าหนูอยากได้เป็นแบบหลายๆชั้นอย่างนี้ก็
ถ้าหลาย ๆ ชั้นก็คือค่อย ๆ ใส่
ใช่ค่ะ อันนี้ชั้นแรกนิดเดียวก่อนค่ะ แล้วก็ชั้นต่อไปก็เป็นใส่เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่ให้เรื่อย ๆ ให้เต็มไป
ใช่ค่ะ ไม่ก็ ถ้าอยากได้
หรือว่าจะเอียงข้างอะไรอย่างงี้ก็ได้
สีหลายๆสีได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่สีเดียว
อ๋อใส่สลับสลับไปหลาย ๆ ชั้นได้
ใช่ค่ะมันจะได้เป็นแบบ
เอียงข้างอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ
สีสันสี
เออสีรุ้ง
อ่ะทีนี้หนูต้องกดลงกดให้แน่นนะคะ กดค่ะใช่ค่ะกด
อันนี้ลูกที่สองนะคะ ลูกแรกเป็นหัวใจ ลูกที่สองเป็นกลมๆ อุ้ยมีความเป็นกาแล็กซี่นะคะ
ใช
เป็น rainbow ทุกลูกเลยอะค่ะแม่ว่า
่ ใช่แล้ว
<laughs> นี่ลูกแรกออกมาจะได้ประมาณนี้นะ อุ้ยดูข้างๆมีความสีหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ
พอแล้วมันอยาก
แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะเอาไป อบเหรอคะ
จะทิ้งไว้ให้มัน
อ๋อจะพักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพี่เขาจะแรปใส่ อันนี้แม่ได้ทำหนึ่งลูกนะคะ เป็นลีลีเหรอ นี่ของแม่เป็นแบบนี้นะแล้วก็จะใส่
มันจะเป็นรูป เพชร
ลงไปแล้วก็ปิดแล้วนะ เอาสีอะไรดีอะ
สีส้มปิด
สีส้มปิดเหรอคะ เอาอันนี้ดีกว่าที่คุณผสมเอาไว้ตรงเนี้ย
สีกาเล็กซี่
สีกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็เอามาปิดไปอีกข้างหนึ่ง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ ได้ออกมาเป็นอย่างนี้โอ้ยดูแต่ละลูกสิอันนี้มีแต่สีชมพูอย่างเดียวเลยอ่ะอันนี้
เอาไม่อันนี้เป็นสีฟ้าด้วย
ของแม่ที่แม่ทำอ่ะจะมีหลายๆสีเห็นไหมสวยงามอันนี้จากเป็นชมพูฟ้าชมพูชมพูชมพูหมดเลย แล้วเราต้องเอากลับไปตากที่บ้านก่อนนะคะ ยังใช้ไม่ได้นะ
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นรูปกลมๆอ๋อนี่ไงที่เป็นรูปหอยใช่ไหมคะเปลือกหอยอ๋อนี่ข้างหนึ่งเป็นสีชมพูข้างหนึ่งเป็นสีม่วง
เปลือกหอย อันนี้เป็นรูปมะม่วง
เหมือนมะม่วงเลยอันนั้นน่ะอ๋อแล้วเดี๋ยวพี่เขาให้เอาสติกเกอร์ติดอีกใช่ไหมคะ
ใช่
สติกเกอร์ติดแล้วเอากลับบ้านกัน โอเค ถ้าเกิดใครชอบนะมาลองทำที่นี่นะ ที่ชั้นอะไรเนี่ยคะ ชั้น 5 นะคะเซ็นทรัลเวิลด์มีให้เลือกหลายอย่างเลยมาลองทำกันดูค่ะ วันนี้บ๊ายบาย